สวัสดีค่ะ แม่บ้านญี่ปุ่นบ้านนากาชิมะนะคะ มาม่าเองค่ะ ก็คลิปนี้นะคะมาม่าจะมาเปิดห้องอาบน้ำของบ้านนากาชิมะให้ทุกๆคนดูกันค่ะ หลังจากที่มี request จากหลายๆคอมเมนต์นะคะ บอกว่าอยากให้มาม่าเปิดบ้านให้ดูหน่อย หรือว่าช่วยแนะนำวิธีการจัดระเบียบสิ่งของต่างๆ มุมต่างๆในบ้านนะคะ มาม่าก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ทุกๆคน ดูแล้วชอบการจัดบ้านหรือว่าการจัดระเบียบสิ่งของต่างๆของมาม่านะคะ ที่มาม่าไม่ค่อยได้ทำคลิปแบบเปิดบ้านหรือว่าคลิปแบบ แนะนำอะไรต่างๆเกี่ยวกับในบ้านเนี่ย เพราะว่ามาม่าคิดว่า มันยังไม่ค่อยเรียบร้อยหรือว่ามันยังไม่ค่อยเป็นระเบียบเท่าไหร่นะคะ แต่ในเมื่อทุกๆคนดูแล้วก็บอกว่าชอบอะไรอย่างเงี้ยอยากให้มาม่าทำมาม่าก็เลยจะพยายามทำคลิปที่เปิดบ้านหรือว่าแนะนำการจัดระเบียบให้มากขึ้นนะคะ แล้วคลิปนี้เราก็มาเริ่มจากการ มาดูห้องอาบน้ำกันก่อนนะคะ ซึ่งห้องน้ำกับห้องอาบน้ำที่ญี่ปุ่นนะคะ เขาจะแบบแยกกันค่ะ ห้องน้ำก็จะเป็นแบบแห้งนะคะ เวลาเราทำความสะอาดก็จะแบบใช้เครื่องดูดฝุ่นเข้าไปดูดได้เลยอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยววันนี้เรามาดูห้องอาบน้ำกันก่อนนะคะ ว่าเป็นยังไงค่ะ มาม่าก็จะชอบจัดแต่งตามสไตล์ของมาม่าคือจะเป็นสไตล์มินิมอลนะคะ ซึ่งหลายๆคนที่ชอบสไตล์เนี้ยมาม่าคิดว่าคงถูกใจแน่นอนค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ก็จะเริ่มตั้งแต่ส่วนแรกเลยนะคะ เป็นประตูทางเข้าค่ะ อันนี้ก็จะอยู่กับห้องซักล้างนะคะ แล้วเดี๋ยววันหลังมาม่าจะมาเปิดให้ดูห้องซักล้างอีกทีนึงนะคะ ก็ตรงประตูทางเข้าเนี่ยก็จะมีพาเนลเป็นจอแบบนี้ไว้สำหรับควบคุมนะคะ อันนี้แล้วก็เป็นสวิตช์ไฟ ปุ่มต่างๆเหล่านี้นะคะ ก็จะมี ระบบที่ เปิดฮีเตอร์นะคะ ให้ความอุ่นระหว่างอาบน้ำแล้วก็เป่าเสื้อผ้าให้แห้ง แล้วก็พวกระบบระบายอากาศค่ะ เราก็ตั้งเวลาเปิดปิดอะไรอย่างเงี้ยได้นะคะ แล้วก็พอเปิดประตูเข้ามานะคะ พอเปิดประตูเข้ามาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นเก้าอี้สำหรับนั่งอาบน้ำค่ะ คนญี่ปุ่นเขาจะนั่งอาบน้ำกันนะคะ แล้วก็อันนี้ก็มีขันบางทีที่เราลองน้ำในอ่าง เราก็แบบตักน้ำในอ่างนะคะ มาอาบได้ แล้วก็ นั่งเก้าอี้ตรงนี้นะคะ แบบนี้แล้วก็อาบน้ำค่ะบางคนก็จะเห็นตามออนเซ็นใช่ไหมคะว่าเขาจะมีแบบเก้าอี้แล้วก็ฝักบัวแบบนี้ค่ะก็คือจริงๆแล้วตามบ้านคนญี่ปุ่นเขาก็อาบน้ำกันแบบนี้จริงๆนะคะเพราะฉะนั้นเก้าอี้อันนี้ก็ต้องมีกันทุกบ้านเลยค่ะแล้วก็ตรงประตูนะคะมันจะมีผ้าสำหรับอาบน้ำซึ่งอันนี้คนญี่ปุ่นเขานิยมใช้กันมากเลยค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะเวลาเขาอาบน้ำนะคะเขาก็จะเอาผ้ามาแบบว่าถูตามตัวอะไรแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นตอนกลางคืนเวลาคนญี่ปุ่นเขาอาบน้ำกันนี่คือแบบจะอาบกันแบบสะอาดมากแบบว่าถูทุกซอกทุกมุมนะคะด้วย ผ้าอาบน้ำแบบนี้นะคะ มาก็จะเอาแขวนไว้ตรงนี้ค่ะอาบเสร็จแล้วก็ซักแล้วก็ผึ่งไว้ในห้องน้ำแบบนี้นะคะอันนี้เป็นผ้าของมูจินะคะอาบดีแล้วก็แบบไม่บาดผิวจนเกินไปแล้วก็ไม่นิ่มจนเกินไปนะคะก็เอาแขวนไว้ตรงนี้ค่ะ สำหรับที่แขวนติดผนังตรงนี้นะคะ อันนี้จะเป็นแบบเน็ตมาม่าซื้อมาจากร้าน100 เยนที่ชื่อว่าแคนดูนะคะมันเป็นสีขาวแบบน่ารักสไตล์มินิมอลเลยมาม่าก็เลยซื้อมาค่ะอันนี้จะเป็นปืนฉีดน้ำนะคะ เนี่ยนะคะนี่มันจะเป็นปืนฉีดน้ำ4อันใส่เอาไว้สำหรับเวลาบ้านเราอาบน้ำด้วยกันนะคะก็จะมีสงครามปืนฉีดน้ำเกิดขึ้นนะคะ
俺はボスだ。今までやられた倍だ。倍にして返してやるや。いくよ。やばい。カメラ。おい、やめてよ。カメラ。やめて。やられるなよ。
ก็ต้องใส่ไว้ตามจำนวนคนนะคะอันนี้ก็เอาไว้เล่นกับเด็กๆค่ะ ส่วนอันนี้ก็เป็นของเล่น โอ้ยหนัก อันนี้ก็เป็นของเล่นของเด็กๆค่ะที่ออกมาจากนิวยอร์กุไซนะคะบาสบอลพวก ก้อนใส่อ่างอาบน้ำนะคะ เด็กๆเขาก็จะเก็บเอาไว้นะคะแล้วเขาก็จะเอาออกมาเล่นกัน อันนี้รู้สึกจะเป็นอะไรนะมินเนี่ยนอะเป็นกล่องใส่ฟุริคาเกะ <laughs> มาม่าก็ล้างแล้วก็เอามาใส่ให้เขาเล่นกันนะคะเวลาเขาแบบอาบน้ำในอ่างอาบน้ำด้วยกันเขาก็จะ โอ๊ยตายแล้ว เดี๋ยวเก็บของก่อนนะคะก็อันนี้ก็จะเป็นของเล่นเด็กนะคะแล้วอันที่อยู่ติดๆกันนี้ก็จะเป็นพวกน้ำยาค่ะอันนี้จะเป็นน้ำยาที่ฉีดเอาไว้ล้างอ่างอาบน้ำ แล้วก็ส่วนอันนี้จะเป็น Kitchen Heiter นะคะ เหมือนกับเป็นสารฟอกผ้าขาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะเอาไว้แบบล้างทำความสะอาดต่างๆที่มาม่าเอาน้ำยาไฮเตอร์นะคะ Kitchen Heiter มาไว้ตรงนี้ก็เพราะว่าเวลาที่อาบน้ำแต่ละวันนะเก็บครัวเรียบร้อยแล้วมาม่าก็จะเอาผ้าที่ใช้ในครัวนะคะเอามาแช่ไว้ตรงนี้แล้วก็เอามาฉีดไฮเตอร์ไว้ผ้าคีริ้วเนี่ยมาม่าใช้เป็นสีขาวหมดเลยค่ะผ้าเช็ดอะไรต่างๆในบ้านน่ะเพราะว่ามันไม่ว่าจะดำแค่ไหนอะพอมาใช้ไฮเตอร์อะเดี๋ยวมันก็ขาวหมดเลยแล้วแบบนอกจากกำจัดเรื่องสีแล้วนะคะให้มันแบบขาวสดใสแล้วก็ยังจะกำจัดกลิ่นได้ด้วยค่ะพวกกลิ่นเหม็นติดผ้าคีริ้วอะไรอย่างเงี้ย Kitchen Heiter ตัวนี้นะคะใช้ได้ดีมากๆเลยมาม่าเอามาไว้ตรงนี้ก็เพราะว่าเวลาอาบน้ำเนี่ยมาม่าจะเอาผ้ามาแช่ก่อนอาบน้ำแล้วพอระหว่างอาบก็จะซักขยี้แล้วก็ตากในห้องอาบน้ำเลยนะคะ ส่วน2อันนี้นะคะก็จะเป็นผงใส่อ่างอาบน้ำค่ะอันที่ติดตัว M เนี่ยก็คือ milk เป็นน้ำนมนะคะเป็นผงนมส่วนตัว L ก็จะเป็นกลิ่นลาเวนเดอร์ค่ะ แล้วก็อันที่อยู่ข้างๆตรงนี้นะคะ <laughs> เพราะว่าเอามาเสียบไว้ข้างๆก็เป็น speaker ค่ะไม่ใช่ speaker สีอะไรอะมันเป็นอย่างเงี้ย ซื้อมาจากร้าน100 เยนนะคะเวลาที่เราแบบดูโทรศัพท์หรือว่าฟังเพลงในห้องน้ำอ่ะก็จะเอาโทรศัพท์ใส่ไปในนี้ มันก็จะแบบช่วยทำให้เสียงแบบก้องขึ้นนะคะทำให้เสียงดังขึ้นก็เอามาแบบว่าตะแคงตะแคง ไว้แบบนี้นะคะ อันนี้ทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นที่ใส่หรือว่าเป็น speaker เป็นที่ใส่ลำโพงเนี่ยใส่โทรศัพท์อันนี้ก็ซื้อจากร้าน100 เยนหมดเลยนะคะ ก้มลงมานิดนึงอันนี้ก็มีพื้นที่เอาไว้ให้ไม้ประดับนะคะ อันนี้ก็น่าจะซื้อมาจากอีเกียค่ะมันจะเป็นเซตรู้สึกจะมี3อันนะคะนี่ ต่อมานะคะชั้นด้านล่างมันจะเริ่มจากซ้ายมือก่อนนะคะค่อยๆไล่มาทางขวามือนะคะอันที่อยู่ริมสุดอันนี้เป็นที่ล้างอ่างอาบน้ำค่ะเมื่อก่อนมาว่าก็ใช้เป็นฟองน้ำปกตินะคะแต่ว่าตอนนี้ ซื้อมาแล้วเป็นของ มูจินะคะเป็นที่ล้างอ่างอาบน้ำเดี๋ยววันหลังมาม่าจะมารีวิวให้ดูค่ะ ดีมากๆเลยอันนี้ชอบมาก ก็ มันพับได้นะคะแบบเนี้ย แล้วก็เลยโอ้ยแม่ พับพับพับแล้วก็เปลี่ยนหัวได้ด้วย อันนั้นล้างอ่างอาบน้ำใช่ไหมคะ อันนี้ก็ใช้พวกขัดพื้นค่ะ ด้ามก็ใช้อันเดียวกันนะคะ เปลี่ยนด้ามแล้วก็ ใช้ขัดพื้นค่ะ อันนี้ก็เป็นแปรงของโมจิเหมือนกันนะคะ ถัดมานี้นะคะก็จะเป็นแปรงสีฟันของมาม่าค่ะ คือว่ามาม่าติดที่จะแปรงฟันตอนอาบน้ำนะคะ มันแบบรู้สึกแบบไม่ fresh ไม่สดชื่นนะ ถ้าไม่ได้แปรงฟันนะคะ ก็ทุกครั้งที่อาบน้ำก็จะแปรงฟันตรงนี้ ส่วนพ่อลูกเขาก็จะไปแปรงตรงอ่างล้างหน้าใช่ไหมคะ ก็เลยมีของมาม่าคนเดียวค่ะ อันถัดมาอันนี้ก็เป็น ครีมล้างหน้าของมาม่านะคะ ตอนนี้ก็ใช้เป็นตัวนี้ ส่วนที่แขวนอยู่ตรงนี้นะคะ ก็ที่วางมันจะไม่มีแล้วใช่ไหม ก็เลยซื้อที่แขวนมาติดนะคะ ที่แขวนอันนี้ก็เป็นของมูจิค่ะ แล้วก็ไล่มาตรงนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแปรงสระผมค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นแชมพู ครีมอาบน้ำ แล้วก็ conditioner นะคะ ครีมนวด ส่วนอันนี้เป็นแชมพูของป๊าป๊านะคะ ป๊าป๊าก็จะใช้แยกนะคะ ส่วนของมาม่ากับเด็กๆนะคะ ตอนนี้ก็ใช้แชมพูแล้วก็ครีมอาบน้ำด้วยกันค่ะ ก็เด็กๆก็ไม่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ของเด็กแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ใช้ของผู้ใหญ่ด้วยกันได้แล้ว ในความชอบความมินิมอลของญี่ปุ่นเขานะคะ ตอนนี้เขาก็แบบนิยมมีสินค้าที่มันแบบว่าออกมาแบบ simple สีขาวๆอะไรเงี้ยมากเลย ดูยาสีฟันนะคะ ตอบโจทย์คนที่รักแนวมินิมอลมากเลยค่ะ มาม่าก็ชอบซื้อมาใช้แล้วก็โอเคนะคะ ใช้ดีด้วยค่ะ ก็ ส่วนอันนี้ก็เป็นกระจกนะคะ <laughs> ข้างบนกระจกอันนี้ที่เห็นอยู่นี้นะคะ อันนี้จะเป็นที่ไล่น้ำค่ะ เหมือนแบบว่าที่เช็ดกระจกรถอะไรอย่างเงี้ย เวลาที่เราอาบน้ำแล้วนะคะ แบบล้างกระจกอะไรเงี้ย เราก็เอาเนี้ยมารูดๆแบบนี้นะคะ กระจกก็จะเอี่ยมค่ะ เอี่ยมสะอาด ตามผนังตามอะไรอย่างเงี้ยก็ใช้ได้นะคะ ก็เอาไว้เสียบไว้ตรงนี้นะคะ เพราะว่าไม่มีที่เก็บแล้ว แล้วมันไม่หล่นก็เลยโอเคเสียบเอาไว้ ตรงด้านล่างของชั้นแชมพูนะคะ ตรงนี้มาม่าก็ซื้อที่ติดมาไว้เหมือนกันค่ะ ที่ญี่ปุ่นเขาชอบเน้นเรื่องการใช้สอยพื้นที่ให้เป็นประโยชน์นะคะ ใช้ให้คุ้มค่า แล้วเขาก็เลยแบบออกพวก ผลิตภัณฑ์หรือว่าเครื่องมือที่จะช่วยทำให้ใช้พื้นที่ได้อย่างคุ้มค่า อย่างเช่นอันเนี้ย ก็เอามาติดได้นะคะ มีพื้นที่เล็กน้อยเนี่ยก็สามารถติดได้ แล้วก็แขวนนู่นแขวนนี่กระจุกกระจิกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้มันอยู่ข้างๆก๊อกน้ำอยู่ด้านล่างติดพื้นแล้วค่ะ ก็มาม่าจะแขวนไอ้พวกที่ทำความสะอาดนะคะ เป็นพวกแปรงพวกอะไรอย่าง อันนี้เอาไว้ขัดส้นเท้านะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นแบบที่เช็ดนู่นเช็ดนี่ตามพวกชั้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็อันนี้ไว้ขัดพื้น อันนี้ก็ไว้ขัดพื้น แบบเวลาเรานั่งอาบน้ำอะไรอย่างเงี้ยมาม่าก็จะหยิบตรงเนี้ยออกมานะคะ หยิบแปรงมาแล้วก็แบบถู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  ขัดขัดไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะได้ ทำความสะอาดทุกวัน อุปกรณ์ทำความสะอาดนะคะ ถ้าเรามาเก็บไว้ใกล้ๆมือแบบนี้ เวลาที่เราอาบน้ำไปเราก็เอาทำความสะอาดไปด้วยได้ค่ะ มันก็เลยทำให้เราไม่ขี้เกียจนะคะ พอเราทำความสะอาดบ่อยๆเนี่ย ห้องน้ำห้องอาบน้ำมันก็จะสะอาดอยู่ตลอดนะคะ ตรงอ่างอาบน้ำนะคะ อันนี้มันจะเป็นฝาปิดอ่างอาบน้ำค่ะ บ้านในยุคสมัยนี้นะคะ สมัยใหม่ที่สร้างบ้านนะบางทีเขาก็จะทำแบบติดผนัง แล้วเราก็แบบยกลงมาโยกลงมาได้เลย ก็ปิดได้เลยนะคะ แต่อันนี้ก็คือแบบเป็นอพาร์ตเมนต์ที่เช่านะคะ ก็ไม่มี อันนี้มาม่าก็ซื้อมาเอง ก็เป็นแบบมาตรฐานเขาก็จะใช้แบบนี้กันนะคะสำหรับบ้านปกติอะค่ะ ในครอบครัวญี่ปุ่นเนี่ยการรองน้ำอาบแต่ละเย็นครั้งหนึ่งก็คือจะอาบได้ทั้งครอบครัวนะคะ เราก็จะล้างตัวให้สะอาดเรียบร้อยก่อนแล้วถึงจะลงไปอาบค่ะ ลงไปแช่น้ำร้อนนะคะ ก็ เพื่อที่จะไม่ให้แบบน้ำเย็นเนี่ย เราก็จะปิดฝาแบบนี้ไว้ช่วยด้วยนะคะ นี่นะคะ เวลาปิดไว้แบบนี้ก็คือจะทำให้น้ำร้อนเก็บอุณหภูมิได้ดี แล้วก็แบบว่าไม่เย็นเร็วนะคะ แต่ถึงแม้ว่าน้ำร้อนที่เรารองเอาไว้เนี่ยมันจะเย็น เราก็มีระบบที่จอพาเนลนี้นะคะ เป็นระบบอุ่นน้ำค่ะ เราก็กดปุ่มนี้นะคะ โออิดากิก็คือจะ ทำให้ น้ำที่อยู่ในนี้ที่มันเย็นแล้วอุ่นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็เหมือนเป็นการอุ่นน้ำ นี่ก็เป็นอ่างอาบน้ำญี่ปุ่นนะคะ ตรงหน้าต่างค่ะ มาม่าวางเป็ดน้อยมินิมอลไว้2ตัวนะคะ คือด้วยความที่มาม่าบอกแล้วนะคะ ว่าตอนนี้เทรนด์มินิมอลที่ญี่ปุ่นนะเขาก็เป็นที่แบบนิยมมาก แม้แต่เป็ดเนี่ยเป็ดน้อยอะเขาก็ยังมีแบบสีมินิมอลที่เป็นขาวดำเลยค่ะ เมื่อก่อนมาม่าเคยมีสีดำเนาะ แต่ว่าตอนนี้มันแบบมันเลอะแล้วก็เลยเปลี่ยนมาเป็นสีขาว2ตัวนะคะ ด้านบนนี่ก็เป็นดอกไม้ของร้าน100 เยนค่ะ เป็นต้นไม้ปลอมนะคะ ก็ซื้อมาแขวนไว้ให้มันแบบ สดชื่นน่ารักน่ารักนิดนึงนะคะ ส่วนผนังที่ญี่ปุ่นนะคะ ดีมากๆเลย เขาจะเป็นแบบ มาม่าไม่แน่ใจเขาเรียกอะไรไฟเบอร์หรืออะไรไม่แน่ใจนะคะ แต่ว่าจะเอาพวกอะไรแบบนี้มาติดได้เลย เขาจะเป็นแบบผนังเรียบไม่ได้เป็นกระเบื้องนะคะ ไม่มีรอยต่อ ก็แบบเนี้ย สื่อการเรียนการสอนหรืออะไรแบบนี้นะคะ เขาก็จะเอาแบบแปะน้ำแล้วก็คือมาติดได้เลยค่ะ มาม่าก็จะที่มาม่าเลือกมานะคะ อันนี้ก็เป็นแผนที่ญี่ปุ่นค่ะ เขาก็บอกด้วยว่าของเด่นดังแต่ละจังหวัดมีอะไรบ้างอะไรแบบนี้นะคะ ก็ชอบนั่งเล่นกันค่ะเวลาอาบน้ำ เสร็จแล้วอันนี้ก็เป็น ABC นะคะ แล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นอักษรญี่ปุ่น ฮิรากานะนะคะ R E U A O ส่วนด้านบนอันนี้นะคะก็จะเป็นราวค่ะ เขาก็จะเอาไว้แบบแขวนผ้าได้ เพราะว่าคนญี่ปุ่นนะเวลาวันที่ฝนตกอะไรเงี้ยเขาก็จะตากผ้าไว้ในห้องอาบน้ำกันนะคะ ก็จริงๆที่นี่นะคะเขามีมาให้ราวเดียวแล้วมาม่าก็ตากไม่พอนะคะ ก็ให้ป๊าป๊าทำราวเพิ่มมาอีกราวหนึ่งนะคะ และที่เห็นด้านบนนะคะ พวกลมร้อนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะออกมาทางรูตรงนั้นนะคะ ก็นอกจากลมร้อนแล้วก็ยังมีพวกแบบระบายอากาศอะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นระบบที่จะมีในห้องน้ำญี่ปุ่นทุกๆที่นะคะ เพราะฉะนั้นในวันที่แบบฝนตกแดดออก เอ้ย <laughs> ในวันที่ฝนตกหิมะตกหรือว่าอะไรที่ตากแดด เอาผ้าไปตากนอกบ้านไม่ได้ ก็ไม่เป็นปัญหานะคะ เพราะว่าห้องน้ำญี่ปุ่นเขาก็สามารถที่จะตากผ้าได้ค่ะ และนี่ก็เป็นห้องอาบน้ำของบ้านนากาชิมะนะคะ วันนี้มาม่าก็พามาดูแล้ว แล้วเดี๋ยววันหลังจะพาไปดูมุมอื่นๆอีกนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่กดติดตาม แล้วก็ขอบคุณที่ให้กำลังใจมาม่านะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ อาบน้ำเหรอลูก <laughs>
ねえ、寒いから早くつけろ、つけろ、つけろ。つけろ、つけろ。やめて。寒いで死ぬんだ。それはさ、後でで。